ครับ สวัสดีครับ มาพบกับพาไปกินครับ มากินข้าวแลง โอ้ ข้าวฮ้อนๆ เลย มีปิ้งไส้กรอกครับ พริกสามหน่วย แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกครับ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด หิวข้าวแฮงมื้อนี้ ฝนตกแต่เที่ยงพุ้น มาแต่กะเช้า ก็ยังรินๆ อยู่ครับ ก็ได้อันนี้ละมา นี่ผัดเผ็ดปลาดุก เป็นตาแซ่บขนาดเด้อร้านนี้ ลาวเฮ็ดแซ่บอยู่ ก็มีปิ้งไส้กรอกอันหนึ่ง บักพริกสามหน่วยครับ มาครับ มากินข้าวนำกันครับ กินง่ายๆ สไตล์พาไปกิน มีอะไรเราก็กิน ไม่มีเราก็ไปหามากิน กินแล้วมีเหื่อมีแฮง เราก็ไปหาทำการทำงาน หาครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ บัดนี้ พาไปกินก็หาแต่แนวแซ่บๆ แล้วมาสู่เบิ่ง เผื่อมีคนคิดอยากนำ มันแต่แซ่บอีหลีเด้อครับมื้อนี้ โอ้ย พุ่น พุ่นเด้อ ปลาดุกตอนใหญ่ๆ เลย ไส้กรอกก็อันบักใหญ่ มาครับ กินข้าวนำกันครับบาด ผมสิไปแล้วเด้บาดนี้ หิวข้าวแฮงแล้ว สั่นแล้ว